สวัสดีครับ ท่านพี่น้องผู้รักความยั่งยืนในด้านการเกษตรวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนนะครับมิสเตอร์เวอร์แพนยังอยู่ที่นี่ครับหมู่สี่ บ้านวังหิน ตำบลวังตะโนด อำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรี มาติดตามการใช้คู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซาน เกษตรกรท่านนี้ครับรู้จัก เวอร์แพนมาหลายปีเดี๋ยวเราจะไปสอบถามกันท่านใช้กับต้นทุเรียนในลักษณะที่ว่าต้นโตต้นใหญ่ แล้วได้ผลปัจจุบันนี้ท่านมาปลูกทุเรียนต้นอายุหนึ่งปีแล้วก็ปลูกในป่ากล้วย เป็นอย่างไรเราไปเจอกับเขาครับสวัสดีครับพี่เต๋อครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ พี่เต๋อครับพี่เต๋อมีชื่อจริงนามสกุลจริงว่าอะไรครับ
เอ่อชื่อเวนิสครับนามสกุลขจรภูครับ
ขจรภูนะครับพี่เต๋อครับที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับ คือเป็นทุเรียนพันธุ์อะไรครับ
เป็นหมอนทองครับ
หมอนทองนะครับอายุทุเรียนกี่ปีแล้วครับ
ผมเพิ่งปลูกได้หนึ่งปีครับ
หนึ่งปีนะครับแล้วนี่มีทั้งหมดกี่ต้นครับที่ปลูกเนี่ย
ร้อยสิบห้าต้นครับ
ร้อยสิบห้าต้นทุเรียนหนึ่งปีนะครับตอนนี้ผมจะขออนุญาตนิดนึงพี่เต๋อรู้จักคู่หูเวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานเนี่ยมาเป็นเวลากี่ปีแล้วครับ
ประมาณสี่ปีครับผมใช้กับทุเรียนตอนนั้นถ้าย้อนไปมันก็ประมาณ เจ็ด ปีทุเรียนเจ็ด เจ็ดปี
ทุเรียนเจ็ดปี
ครับ
ตอนนั้นนะครับเรามีปัญหาอะไรครับถึงถึงมีผู้มาแนะนำคู่หูมหัศจรรย์
จริงๆมันก็เหมือนว่ามีพวกโรคเยอะนะ
ครับ
ทีนี้ผมก็เลยว่าเห็นเห็นใน Facebook แล้วก็ติดต่อไปที่ศูนย์ที่ตรงข้างโลตัสอ่ะ
อ๋อที่จันทบุรีนั่นนะฮะ
ทีนี้ไปเห็นเห็นของครูครูแม็ก
ครับ
เขามี Facebook ผมก็เลยโทรหาเขาว่าอยู่ใกล้ๆก็เลยสั่งใกล้ๆที่แรกที่แรกก็ลองใช้ก่อนชุดชุดหนึ่งพอนี้ผมก็สั่งมาเรื่อยเป็นร้อยชุดละตอนนี้
ครับตอนแรกใช้กับต้นทุเรียน
ตั้งแต่ใช้มาเนี่ย
พันธุ์อะไรครับ
หมอนทองเหมือนกันครับ
ครั้งแรกที่ใช้หลังจากดู Facebook แล้ว เราเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
คือทุเรียนเอ่อตัวเนี้ยตอนพ่นตอนที่ว่าแตกใบอ่อนอ่ะ ใบมันจะแตกดีมันมันรัดดีแล้วใบมันจะเขียวเข้มสมบูรณ์ใบใหญ่อ่ะถ้าใช่กับทุเรียนใหญ่นะตอนนี้ตอนตอนที่ว่าทำใบครั้งใบหนึ่งใบสองใบสามเนี่ย
ครับ
ใบมันโตแล้วเวลาออกดอกก็มันก็ออกดอกดี
อือฮึ
แล้วก็ผมก็เอาพ่นพ่นดอกพ่น ลูกเล็กพ่นจน พ่นคือคือคือใช้พ่นอย่างเดียวอะแต่ก่อนนะผมทำอ่ะผมใช้พ่นอย่างเดียว
พ่นอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วเราพ่นครั้งแรกนะเกิดอะไรขึ้นครับที่เรารู้สึกว่ามันดี
ที่ผมไม่เห็นนะที่แรกคือคือทำใบก่อนแล้วใบมันใหญ่
ครับ
ใบมันจะแบบยาวแบบขนาดนี้แหละ
โอ้ไปยาวเลย
ใช่แล้วแล้วสวนข้างเขาเห็นผมผมใช้เขาว่าเอ๊ะใช้ใช้อะไรมันใบมันใหญ่
อือฮึ
ผมก็แบบเนี่ยแต่มันยังไม่มีใครใช้นะ
ครับ
จนผ่านไปเป็นเป็นปีจนผมทำผลผลิตอ่ะ คือทุเรียนมันจะออกทรง เรียกอะไรเนื้อมันเยอะ
อืม
มันออกตูดแป้นๆแล้วเปลือกมันบางคนคนที่เขามาช่วยช่วยตัดเขาเห็นเขาก็เลยถามแต่ก็ยังไม่มีใครใช้จนหลังๆเนี่ยช่วงปีสองปีเนี่ย
ครับ
เริ่มมีคนใช้
ครับ
ใช้ตามที่ผมผมที่ผมใช้นะ
โอ้ตอนที่พอเราเห็นครั้งแรกนะเราใช้การผสมยังไงครับ
เอาน้ำสะอาดอ่ะหนึ่งลิตร
อ๋อ
ผสมกับตัวนี้เลย
อ๋อแล้วก็
แล้วเอามาใช้เหมือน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 เราใช้ยาทั่วๆไปอ่ะแล้วก็ใส่ใส่ไปสองร้อย
อ๋อก็ อ๋อสองร้อยซีซี
ใช่น้ำสองลิตรใส่สองร้อยซีซีเพื่อเพื่อให้เราทำทำงานง่ายไงเพราะเราเราตัดเป็นช้อนๆแต่มันตักแล้วมันกะยาก
อ๋อ ครับ
แล้วก็ใช้เหมือนเหมือนยาฮอร์โมนทั่วไปสองร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตร
ครับ อืม
บวกกัน
ครับ
ตัวเนี้ยแล้วก็พ่น
อืม ตอนที่เราพ่นไปเนี่ยนะครับเรากี่วันครั้งครับ
ส่วนมากคนพ่นประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันครั้งอ่ะ
ตอนนั้นมันมีทุเรียนเจ็ดปีนั้นกี่ต้นครับตอนสมัยนั้น
ตอนนั้น หกสิบถึงเจ็ดสิบ ต้นเวลานี้
เจ็ดสิบต้นนะครับ
ครับ
ก่อนหน้านั้นนะก่อนที่เรายังไม่เจอนะผลผลิตมันเป็นไงครับ
คือทรงทรงทรงมันไม่สวยอะนะ
ทรงลูกไม่สวยหรือว่าทรงต้นไม่สวยครับ
ใช่ ทรง ลูกอะครับ
ทรงลูกไม่สวย
ไม่สวย
ไม่กลมแป้นอะไรอย่างนี้นะฮะ
ใช่มันจะเป็นลูกเป็นไงไม่รู้แต่ก่อนอะเป็นลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ย
อ๋อที่
พออันนี้พอเราพอเรามาลองใช้ดูมันเห็นผลตรงที่ว่า เนื้อเยอะภูภูเบ่งดี
ครับ
แล้วก็เปลือกบางตรงสำคัญตรงนี้คือเปลือกเปลือกบาง
อ่า เปลือกบาง
ส่วนมากทุเรียนสวนอื่นเขาเขาจะเปลือกหนาขนาดนี้นะแต่อันนี้เปลือกบางเฉียบเลย
อ๋อ โอ้
ผมผมผมเองก็แปลกใจเหมือนกันนะเอ๊ะมันทำไมมันถึงเปลือกเปลือกบาง
ครับ
พอเราย้อนไปว่าเอ๊ะเราก็ใช้แค่แค่ตัวตัวนี้เองเนาะ
ครับ
มันน่าจะเกิดจาก ตัวนี้
ครับ แล้วมันช่วยเรื่องพวก อะไรบ้างไหมครับเกี่ยวกับเรื่องแมลงโรคอะไรเนี่ยเราต้องใช้อะไรอยู่ไหมครับ
ช่วงผมใช้ครั้งแรกอ่ะยาฆ่าแมลงอ่ะผมลดลงไปครึ่งนึงเหมือนว่าผมผมเคยใช้สองร้อยยาฆ่าแมลงผมก็ใส่แค่ร้อยซีซี ที่ผมทำแรกๆนะ
อ๋อ ครับ
เนี่ย มันก็ได้ผลนะอย่างยาฆ่าแมลงพวก ที่ใช้กับตอนใบอ่อนอ่ะผมก็ใช้ซองเดียว
ก็หมายความว่าในช่วงที่เราใช้เมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ยก็ลดต้นทุนมาโดยตลอด
ใช่ครับ
พูดอย่างนั้นได้ไหมครับ
ใช่ครับ
สักกี่เปอร์เซ็นต์ครับจากที่เราเคยใช้อย่างอื่นร่วมกันเนี่ยครับ
มันมันก็ลดมาครึ่งหนึ่งอ่ะเพราะเพราะว่าเราเราใช้ครึ่ง
ครับ
ครึ่งเดียวไงฮะ
ครับ
เรามาใช้ตรงนี้เพิ่ม
อือ
คือใช้ยาปัจจัยอื่นอ่ะครึ่งหนึ่ง
เจ็ดสิบต้นนั้นได้ได้สักกี่กิโลยังไงครับได้สักกี่ตันยังไงครับ
คือที่แรกมันค่อยๆค่อยๆเพิ่มขึ้นซึ่งซึ่งตอนนี้มันมันก็จะมาอยู่ที่ที่สิบตัน
ปีที่แล้วนะฮะ
ครับมันมันจะอยู่ที่ประมาณนี้
สิบตัน
เพราะว่าตามจำนวนต้นมันนะมันก็อยู่ที่แค่ได้ได้แค่นี้แหละ
พี่เต๋อครับหลังจากตอนนั้นเห็นผลดีแล้วพี่เต๋อก็เพิ่งมาเพิ่มแปลงนี้เมื่อเมื่อปีที่แล้วนี่แหละครับ
ใช่ ใช่ครับทำแปลงนี้ใหม่แต่แต่ก่อนตรงนี้มันเป็นป่ายางไง
แปลงนี้ใหม่ อ๋อนี่เป็นป่ายางหมดเลย
ป่ายางยางพาราแต่เอาออกหมด
ยางพารานะครับกี่กี่ต้นครับ
ร้อยสิบห้าต้นครับ
ร้อยสิบห้าต้นหมอนทองเหมือนกัน
หมอนทองล้วน
หมอนทองล้วนๆเลยแม้ดูต้นทรงสวยอย่างเนี้ย ผมมาถาม พี่เต๋อใช้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้ อย่างไรกับ ทุเรียนที่เริ่มปลูกนี่ครับ
ตัวนี้ก็ใช้เหมือนเหมือนต้นใหญ่ครับก็คือพ่นพ่นใบ แล้ว
พ่นไป
ที่ผมใช้อยู่ทุกครั้งอ่ะผมจะให้ไปทางท่อด้วย
ไอ้ท่อที่มันเป็นสปริงเกอร์นี่ใช่ไหมครับ
ใช่
เราก็อัดมาทางท่อสปริงเกอร์เลย
ใช่
เอาทั้งใบก่อนพี่เต๋อใช้อัตราส่วนเท่าไหร่ครับ
เหมือนเหมือนกันครับอันนี้อันนี้ก็คือผสมน้ำหนึ่งลิตรแล้วก็ใช้สองร้อยซีซีอันนี้ก็ใช้สองร้อยซีซี
อ่า อ๋อ
เหมือนกันพ่น
เหมือนกัน
ตอนแบบนี้นะตอนแบบนี้พ่นตอนอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
นี่แต่ไม่อ่อน
พ่นแล้วเราก็ใส่ในน้ำในถังน้ำเพื่อมาทางดินเนี่ยนั่นอัตราส่วนเท่าไหร่ครับ
คือใส่ตัวนี้ซองหนึ่งตัวนี้ขวดหนึ่งเลยใส่น้ำสองร้อยลิตร
เลยครับ
ครับ
ให้มาทางดินเลย
แล้วให้ทางท่อมาเลย
ให้มาทางท่อมาเลยที่เป็นสปริงเกอร์เนี่ยนะฮะแล้วก็มัน มันเห็นผลยังไงบ้างครับในการใช้แบบนี้
เขาใช้กับทุเรียนเล็กหน่อยพวกนี้มันจะรัดใบต่อเนื่องอ่ะคือใบยังยังไม่ไม่แก่ดีมันก็แตกอีกละ
อ่า
ก็แตกไปเรื่อยเรื่อยมันมันคือมันช่วยให้ทุเรียนเติบโตดีเจริญเติบโตดี
มันเนื่องจากเป็นปีแรก
ครับ
พี่เห็นชัดเจนไหม การเห็นที่ว่าแตกต่างจากสวนคนอื่นไหมในทุเรียนหนึ่งปีเหมือนกัน
คือมันมันโตได้ไวมากเนี่ยถือถือถือว่าโตดีมากคือสุดหัวละปีเดียว
ฮ่า
ยังลองดูว่าถ้าเป็นสามสามปีอ่ะ จะขนาดไหน
จะขนาดไหน
เนี่ย
คนอื่นทั่วไปท่านหนึ่งปีนี่เขาสูงขนาดไหนครับ
แค่นี้เองนะ
ประมาณนี้นะฮะราวนมนี่นะ
ครับคือถ้าถ้าถ้ามันไม่รัดแต่มันมันจะดูออกทุเรียนอ่ะมันจะเรียกว่าอะไรใบก้านๆซีดๆแต่นี่มันมันไม่ใช่อย่างนั้น
นี่เราพ่นห่างถี่กันขนาดไหนครับในการให้ทางดินทางน้ำ
ผม ทุเรียนเล็กผมก็ประมาณสิบวัน
สิบวันครั้งหนึ่ง
สิบวัน
ต่อเนื่องไปอย่างนี้
ครับ
อ๋อ พี่ครับผมเห็นว่าทุเรียนของพี่เนี่ยทำไมโคกมันสูงอย่างนี้ล่ะครับ
โอ้ผมผมก็ คือไงยกไม่ให้น้ำมันไหลเข้าเข้าต้นได้ทำโคกแล้วก็เลยว่าต้องทำโคกให้มันใหญ่เลยเพราะเดี๋ยว สามสี่ปีมันคงก็ยุบลงอีก
อ๋อมันจะยุบลงอีกนะฮะ
ยุบลงอีกมันก็คงไม่สูงแบบนี้แล้ว เพราะเพราะต้นมันก็หนักขึ้นเนาะมันก็มันมันกดดินลง
อ๋อ ครับ
แล้วดินมันก็เจอฝนเจออะไรมันก็ยุบโดยโดยธรรมชาติของมัน
ตอนนี้พอหลังจากโคกเนี่ยเห็นขอบโคกเนี่ยครับ มันมีต้นกล้วยอยู่ด้วย นี่เป็นต้นกล้วยพันธุ์อะไรครับ
กล้วยไข่ครับ
ทำไมเอากล้วยไข่มาปลูกกับต้นทุเรียนอย่างนี้ล่ะครับ
กล้วยไข่คือมัน มันไม่ทำให้ทุเรียนแพ้ถ้าปลูกกล้วยน้ำว้าไม่ได้กล้วยน้ำว้าแล้วมันทำให้ทุเรียนเหมือนแพ้ว่ากล้วยน้ำว้ามันจะมีพวกอะไรมีเชื้อคือที่เขาแนะนำกันคือเขาจะปลูกกล้วยไข่หนึ่งคือปลูกเป็นเป็นร่ม
ครับ
เพราะว่ากล้วยไข่มันมันโตไวแล้วก็ขายด้วยทำกล้วยกล่องกล้วยตลาดอะไรนี่ขาย
กล้วยกล่องตลาดขายด้วยแต่นี่ก็ถือว่าเป็นเป็นภูมิปัญญานะครับที่ต่อเนื่องกันมาว่าปลูกกล้วยไข่และก็ได้ผลผลิตระหว่างที่ทุเรียนกำลังต้นเล็กอยู่บังร่มเงาให้ด้วยโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆนะครับอันนี้ก็ถือว่า พี่ครับในส่วนของต้นนี้ก็คงยังเป็นเรื่องของต้นทุนที่ ไปเรื่อยๆถูกไหมครับ เราก็ใช้ใช้การดูแลอย่างเงี้ยกับสวนคนอื่นที่เขาใช้ผลิตภัณฑ์อื่นดูแลเนี่ยกับของเราเนี่ย ถือว่าการใช้ต้นทุนแตกต่างกันไหมครับ
ต่างกันนะครับคือคือบางสวนเขาเขาไม่ได้ใช้อ่ะ แต่แต่บางทีผมผลิตต่อต่อตันอ่ะ
ครับ
บางทีเขาได้น้อยกว่าผมก็ไม่รู้สาเหตุ ตรงตรงไหนนะปัญหานะแต่ว่าต้นเขาก็โทรม
ครับ
ซึ่งมี อยู่ได้หนึ่งอ่ะเขาเขาเพิ่งเอามาใช้ผมก็ลองดูเขาอยู่ว่าปีนี้ปีต่อไปปีต่อไปเขาจะดีไหม
โอ้
เขาเขาเพิ่งเริ่มใช้
ในถิ่นนี้พี่ก็ถือว่าได้แนะนำเขาอยู่หลายเจ้าเหมือนกัน
ใช่ครับมีคนเขาเริ่มใช้ตามเยอะแล้วนะ
เหรอครับ
เยอะแล้ว
มาดูที่นี่แล้ว
ครับ
ก็เริ่มใช้ตาม ก็ถือว่าในวันนี้นะครับเนื่องจากนี่เป็นทุเรียนต้นเล็ก ก็ยังไม่มีผลิตผลอะไรนอกจากว่าเป็นความสมบูรณ์ทางต้นแล้วก็ความสมบูรณ์ทางใบซึ่งเขาลัดออกมาเรื่อยๆนะครับผมอยากให้ช่างเต๋อนะครับได้บอกกับพี่น้องนักการเกษตร ที่บางคนเนี่ยยังตัดสินใจไม่ได้ในการใช้ผลิตภัณฑ์คู่หู
ลองใช้ดูนะครับปีแรกอาจจะยังไม่ เห็นผลดีเท่าควรแต่ลองใช้ไปเรื่อยปีสองปี มันก็จะเริ่มดีขึ้นและก็ลดต้นทุนการเกษตรด้วยนะครับยังไงลองเปิดใจลองใช้ดูนะครับ
อืม
เพราะผมใช้แล้วผมผมมองว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยมันใช้ได้ทีเดียว
ครับ
ไม่ไม่ได้มีผลเสียก็ก็ต้นทุเรียนนะครับ
อืมครับ
ยังไงลองเปิดใจใช้ดูนะครับ
โอ้โหครับ
ครับผมครับผม
ชัดเจนนะครับว่านั่นคือการเปิดใจใช้กับต้นทุเรียนไม่ว่าต้นของท่านในขณะนี้จะเป็นต้นที่มีอายุ เจ็ด แปด ปี เก้า ปี สิบ ปีอะไรขึ้นไปหรือกำลังต้นทุเรียนที่กำลังปลูกใหม่ถ้าใช้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้แล้วเราก็หัวใจของท่านมีแต่พองโตครับต้นทุนของท่านก็น้อยไม่พอผลผลิตของท่านก็มากขึ้นและที่สำคัญครับ ร่างกายของท่านปลอดภัยจากสารพิษทั้งหลายถูกไหมครับ
ครับเพราะว่าก็ลดการใช้สารเคมีลงสารเคมีเราใช้น้อยลงมันก็เราก็จะสัมผัสกับมันน้อยลง
อืมครับใช้น้อยลงนะครับก็ลดอัตราส่วนกันไปนะครับดังนั้นพี่น้องที่ที่รักที่เคารพครับที่ได้ติดตามการทำงานของคู่หูมหัศจรรย์มาโดยตลอดให้เข้าใจนะครับว่าที่นี่มาหาพี่เต๋อช่างเต๋อผู้ที่จะบอกท่านทุกท่านว่า
ประมาณนี้
นี่แหละครับคือคู่หูมหัศจรรย์ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้มีแต่ภาวะของการเพิ่มพูนที่สำคัญครับ เป็นการเกษตรที่ยั่งยืนเป็นการเกษตรที่ทำให้ชีวิตของท่านยั่งยืนเป็นการเกษตรที่ทำให้รายได้ของท่านยั่งยืนวันนี้ผมต้องขอขอบคุณพี่เต๋อเป็นอย่างสูงครับ
ครับขอบคุณครับ
และขอขอบคุณพี่น้อง ทุกท่าน ที่สนใจในการเกษตรและกำลังมองหาผลิตภัณฑ์คู่ใจนี่คือคู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เวอร์แพนใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้